สบายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องมือนีกับพาเบาจรมาสื่อโทรศัพท์จากไฟพาไปมาแน่บเบาจรเป็นคนขับรถพี่น้องเลยตอนนี้ก็หอด่านโทรศัพท์ดดรรราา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 าศัพทท์ A54 อออองงงงงมมมมะะหหหยยใในนนบบกกวเเเแ่่่่าา่่ลล้้ีืโิ ฝักได้ชรงมันงามกล่องมันสามอันเดียงก็งามกว่าเองหาสามเลยขอซื้อเองหาสามเป็นเดียวเลยเองหาสีอันนี้ขอยังคือผัดนี่เลยนี่ผับทรงสี่เหลี่ยมผับหมักเออแม่อันนี้มันผัดสี่เหลี่ยมคือไอโฟนสี่เหลี่ยมแบบนี่นะงามแบบทรงมันเนี่ยแต่ใส่เคสไปมันคือเอสสองสามอีกอันนี้ค่ะมันทรงเดียวเลยกับเอสสองสามตัวทองของต้องขอยังเป็นเอห้าสิบสามขื้อไปของกูกี่เรียนค่ะ a ห้าสิบสี่ราคาเจล้านเจ็ดแสนเก้าบเก้าเก้ันกี่อีกอีกหนึ่งพันกี่เป็นเจดล้านแดแสนนะเจ็ล้านแปดแลบงซีอื่นเออถ้าบังซีอื่นเดี๋ยวต่างขนา่ไหน็น้อง จ็ดสิบสามตัวนี้แท่แปดล้านกว่าแปดล้านสามสามแสนเก้าพันแปดล้านสามแปดล้านสี่เลยตอนนี้ก็หนังอรอโทรศัพท์น้องาะว่าบอลจนผลหมักเขากำลังเอาซีม่วงกับซีดำมาให้เบิ่งกำลังลงองบอลจนกำลังเลือกเนาะโทรศัพท์่นมาฮอดผลเล็กจ่ายเางิน่นไม่น้อง เจ็ดล้านเก้สบาพีอีกหนึ่งพักเป็นเจ็ดลานแอตีีปรวัติเจ็านแปดเนาะเจ็ดปกัประมาณหมื่นเท่าไรหมื่นหมื่นห้าูเลยพี่น้องเลยประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนะเาะานโทรศัพท์มันมันปุ่มมันลวนนะ้ำใสพอไดนะ้มันมีแต่เฮาบไโกดออกมันก็คือกดออกถ้ารุ่นนี่ก็สีแพงขึ้นไปอีก แปดล้านสามเซนเก้าสิบเก้าอาแปดล้านสามแปดล้านสี่ซอีกหนึ่งคันกีบแปดล้านสี่อันนี้กะแพงขึ้นไปอีกแล้วพี่น้องเอเจ็ดสิบสามเแต่ตัวนี้ผนคายนาตัวนี้เกลอ,อ,อันนี้ผลแทมแล้วก็มีกมเกล็ไซดอมห่อจอเลือกตัวนี้บ่อันนี้ผนแทมแต่อันนี้เวลาเขาถ่ายขิปถ่ายยัง กระสิบว้าคอยเนาะพี่น้องเลยขอโทษขอภัยอะไรเนาะี่เวลาเขาถ่ายคลิปถ่ายังพี่นมันกันได้ดีตัวนี้ต่เนตน้ำตาดนี่นี่งามทำดื่มประมาณหมื่นหาประมาณออันนี้ประมาณหมื่นหกหมื่นหนึ่งหมืนหกพันหกพันลกะสักจักรยอหกหกพักว่าบาท1 6ึ่งพกว่าบาทงาม ตอนนี้โทรศัพท์กลับมาแล้วบักรีนี้มันมีสีนี่เนาะวันนี้สีดำกับสีคอคือสีม่วงเลยแล้วแต่แล้วสีม่วงงามเลยงามเบสสำหรับกันของข่อยมีสีดำแเราจะกัเอาสีอื่นาขยดีสีม่วงเนเอาสีนี้เนาะเส้นนบาาง่ยุด าากกง,งามได้งามนี่รุ่นรุ่นออกนํำลังข่อยขอข่อยเออันนี้ฮอันนี้ลื่นลื่นกัน1 000, 1 000, 100, 000, ึ่บาทเนาะเออฮอดบอฮอดเนาะลื่นกันหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทน้องเอเใส่เนื้อเองเนาะใส่เองแมน มันมืดเนาะพี่น้องงามเช่โอเคเคสจะเลือกแล้วพีได้องฟิล์ม ซื้อใจเงินเลยพี่น้องทั้งหมดกับทังเคสบ่อจอนซื้อกับประมาณเจ็ดล้านเจ็ดแสนเกลีเจ็ดล้านกับหมื่นสี่เจ็ดแสนกับประมาณพันกว่าบาทประมาณหมื่นห้าบ่อจอนเอาเคสรับเคสกับประมาณร้อยร้อยร้อยบาทแหละพี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทเนาะเคสที่คนซื้อแล้วก็โต๊ะข้าวแถมตอนนี้การซื้อโทรศัพท์แล้วเลยเนาะพี่น้องเอันก็มีอัน ของแถมเป็นพวกลำโพงแต่ว่าเขาอเอาเอาผรไห่เนาะผงหบน้อยให้กับเสือกับเคสโทรศัพท์อะไรพี่น้องตลาดกับคนไข้จะเปื้อนอยู่เนาะพี่คนตกดีดีอยู่ตลาดนี่ปไปซื้อเกลือให้แม่เขาเลยพุูนไปสิัางทีบนบนข่อยซืือนะ คนโตเกียกที่ยังดีคนโตดีได้อยู่ตลาดโตขึ้มกึบขึ้มก่องตอนนี้เราจอนก็มาชื่อเกือบเกือบขาดไปแล้วเดี๋ยวเอาโตเบาๆใส่เลยมันทน น,นักเป็นก่าวมันบก่กทนซื้อเกือปยาแล้วก็มาซื้อเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็นซื้อเกลือออกนาแล้วก็ซื้อน้ำปลาประเดกขวดแล้วก็น้ำยาล้างจานเนาะเมื่อเฮือนเมื่อวยเฮือนของปรุงเครื่องปรุงกระเบิดพี่น้อง้ยซื้อไปซื้อมาลืมซื้อน้ำยาล้างจาน มาตลาดแต่ละเถ่อกะจนบบมีวอนหิวพี่น้องเย็ยอยากละนิดละหน่อยหลดมอไซค์นอกมันก็นเต็มนะครบ่มีวอนหิวเลยคองใส่คองซอยกนันานมาทีกับบะทึงกับนานนานมาทีดอกเนาะแต่ว่ามาดูอยู่แต่ว่าคองใส่มันกับเบิร์ดนะเนะาะต้องกินต้องใส่นะพี่น้องเลย นี่ก็มาหนเทือนละเทียแล้ว,ลวส่วนปรุง่นไปเพนีนเพื่องปรุงบักน่าผโหมแทมโธรศัพครับเอาผโหมดีกว่าคัี่เอาอันลำพงวิญนาณเออ สื้นบางลึกเหรอยาวแล้วซับทัดทายคุณผมสัดีคะชื่อยาวมกติสีกรมื้นมึงลกเหรื้นบางเลยวิดอทองคงมีชมซ้ำอันแล้วท้องดวงตาแต่หวานพื้นน้อยว่นนี้ซำกันฮะน้อยว่า อยกว่าเนาะเฮ้ยเอาอันนี้ยังดีกว่ายังว่าอยู่อันนี้ยังดีกว่าเนาะลำโพงน้อยไม่ได้อันนะี้พอดีมีีตุมเกือบเปล่าปอนเกือบให้แนีกีกอ้ห่อนเป็นไข่ขบสบายยุงกีก่กันย คือของลูกตามาเท่าแต่มันพื้นน้อยกว่าเธยเอาอันนี้ดีกว่าลำโพงที่มาเห็ดเสียงแอบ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 เปิดพังโดยชิมวนทิงันเหมือนเนาะสชงอันชาบันนึงกระเจี๋ยเหือกันฮะสิีฟไปเหรอ่ะลำโพงบอกเอาเอาตัวนี้เขาบอกขมิขมขมก็เอาไปขมพูดแล้วอะเสียคอเลสีนั่นของเจ้าอ่คอเลสีของข่อยซีกมเวลาเกือบจะเคยพังกระเพล้านานตุ่นเดือดกระซื้ออันนี้เราใส่มวน มันคิอบ่หัดบ่ดิมันหนาเบิ่งมันคือใหญ่แต่จริงมันหอมนี่นั่งย่ายชั้นนี่นโอ้ยสนใจมิวกี้แน่มิวกี้วะบ๊วยเงินซื้อโทรศัพท์กับสิบโมเมนต์เงินทราเองเนาะพี่น้อง <โด S 1> เป็นเงินของ<น>ลุงลุงภูมิขอคุณที่เพิ่นคอยส่วยเลืออ่อครอบครัวมาโดยตลอดนะขอบุญขอบุณเรลายๆเด้อขอบุญเลายๆเด้อดดที่ส่วยเลืออ่อครอบครัวมาตลอดเนาะปรกอบบกคิดบระกฟันเนาะพี่น้องว่าสิได้โทรศัพท์ใหม่กับลุงทางสารคามเป็น ซื้อให้เนาะอันนี้เป็นโทรศัพท์เก่าพี่น้องเนี่ถ่ายก็บอได้พี่น้องเบอร์ยังก็บอได้เนาะเบอร์ยูทูบก็มิแต่เด้งออกคอยมุ้งหควเอยากดึกทิ่มมาอคืนนี่พิฟยังกว่าสีได้แต่ละโตัวฮะจำตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่ก็จ้ำแล้วก็มันโมขึ้นนี่หน้าจอมันล้วนล้วนมันยังลแค่ปุ่มปุ่นกดการาดเดียวเนาะพี่น้องเวลาเขาเข่าเวลาเขาเข่านี่มันสิแบบมันจะเป็นคืนนิ้วจับออกมาเองนี่เดี๋ยวนาะกา คำว่าขยะก็คือว่าเอากาอัปเดตแล้วก็ยังเรียบร้อยอยู่เบิ่งโทรศัพท์ก็คือยังดีอยู่พี่น้องยังดีแต่ว่าหน้าจอหน้าจอก็จอมันแตกปล้วสภาพดีอยู่แต่ว่าเปลี่ยนฟิล์มใหม่พี่น้ำคืนเนาะพี่น้องโซฟีโซฟีปลายเกือบสามปีแต่ไหเกือบสามปีแต่เอเจ็ดสิบเอ็ดตั้งแต่มันออกใหม่ตอนปีปีชุมข่อยมาอยู่บ้านใหม่ พอจนเมื่อบ้านกับเมื่อถ่ายชิปยังก็บอได้พี่น้องถ่ายชิปยังก็ได้ก็มันด้เนาะกับเด้งออกเด้งออกเนาะอ่ากับต้นน้ำหักชาดีดีเปนสากแบพอยู่พี่น้องผัวพคนไหนสะสมเพชรลายชโมงเนาะตัวหน้าอันเป็นเงินกีบเฮาเนาะเพราะว่คลายโทรต้นชาผืนขีดเป็นเงินกีบแต่มันมันกระหนาจะแพงกว่าอยู่ฝั่งไทยนิดหน่อยแต่พี่น้องพอผืนมาฝั่งไทยเนาะเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าสิบเก้าพันกีบกะซับผมกะซับว่าอีกพันกีบนึงนะพันกีบกืจ็ดเจ็ดบาท จังสิฮอตแปดแสนนะพี่น้องก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแหละลุงคุณก็ได้ให้ส่งเงินมาให้หมื่นห้าเนาะมาซื้อโทรศัพท์แล้วก็สุดก่อนก็ซื้อของคอยไปแล้วแต่ก็บวันน้คือรุ่นบ่อจอนแต่ราคาพอปานกันแหละพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณลุงหลายๆเด้อที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้บ่อจอนเนาะบ่อจอนจะดีใจร้ายหลายกับโบขิดบ่อฟันว่าสิได้ครับทว่าโบบคิดบ่อฟันว่ากับโบขิดบ่อฟันว่าสิได้เนาะพี่น้อง ใช่ซื้อใหม่จะแจกย่ามได้เนาะเื่อสิได้บ่มีเงินนายพี่น้องอีกอย่างก็นอกพี่น้องก็สิอันนี้ใหม่กะมันนี่ก็คิดทออยู่ได้เมื่อนหร่นโอ้ยหว่าเงินกับบ่มีผัดขว่า youtube กับข่อยกับบอจรนี่เบ้าเลยเนาะทาผัดแบบว่าถ่ายถั่วไปแบบนี้เนาะพี่น้องสองสามเดือนจังได้เธอหนึ่งจังเห็นเงินคำคำเดือนได้แบบว่าคนลงดนี้รอเนี่ยคำเดือนได้แบบว่าบอลจรมุ่งมั่นเนี่ก็สิ2อเดือนจังได้กดเ่อหนึ่ง2องเดือนกับประมาณ ้อยเรียนลอยสิบเช้าเรียนก็ประมาณสามพันสามพันกว่าบาทเนาะพี่น้องบางเดือนก็สามเดือนบางเถื่อสามเดือนจึงได้กดเงินบ, 2, 000, บางเถื่อก็ะซงเดือนของประจนทำกองก่อยทังว่าตองว่าเถึงว่าบ่ข่อยได้มีเวลาไปถ่ายใส 4, 000, ่สี่เดือนค่ะพี่น้องสี่เดือนอันนี้ก็มีเดือนที่สนะามเลยสี่เดือนจะงได้เงินเถื่อหนึ่งสุดก่อนจึงได้เงินลอยเรียนเงินยูทูบจึงจ่ายนะคะเถื่อนี่ฮะเถื่อนี่ก็สามเดือนเลยเด่นยังไม่ได้กดพี่น,อนอ้องเพราะว่าเขาอยู่เงินกับลูกกับเต้านาะ อันยอดวิวน้อยกับแมนแต่ว่าอาศัยแบบนี้คำน้อยแล้วเขาลงคลิปมือละลายขิปมันกระซีได้อยู่เลยเด็กละหน่อยตื่มกันแต่วันนี้ผัดถ้ายอดวิวน้อยเนาะเขาผัดโมข่อยได้ลงสม่ำเสมอเนี่ยมันก็ะิบ่วได้เงินหลืก็ฝากภูแม่พี่น้อง่ลโฆษณาให้ส่องสาวพรกับจอนเรอพี่น้องกะขอขอบคุณขอบคุณภูแม่พี่น้องเอฟซีจุกุญน์สปติดตามหับซ o มเนาะก็ให้กำลังใจบางคนกะ คาประจำเบิงถูกคิบกับอบคุณหลายๆเด้อส่วนมากกับเ็นจะแบบว่ะ FC ผูกเก่าเพิ่นก็เเ็นคีบได้เพิ่นก็มาเม้นเนาะก็เขาขอบุณขอบุณหลายๆกับจังหวะแหละเขากับนี่แหละจังหวะถ้าเกิดวบามีแต่คลองข่อยเนาะมีแต่คลองข่อยสี่เดือนหนึ่งเงินซ้ำพันพี่น้องวันนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ายังต่างๆค่ะใช้จ่ายอยู่บ้านครับกับคนขางจกแพงเนาะซื้อข่าวซื้อขลองกับแห้งสิ่นตายขนาดนี้ก็ยังคอยแหงเลยเนาะอนี้มีแต่ นมลูกกับลุงผนชงนะกับยังพอลุงผนไฮแต่ถ้าเดือนได้เขาได้ของตัวเองกันยังว่ยจะเก็บเหตดหัรณนี้ต่อ,ตอ,ตอแตะไปกันยังดีแต่แบบว่าคําได้เดือนหนึ่งก็คือธอขี้ไร่กับเขาควนได้ก็คอยได้กันยังดีถ้าเกิดโทรศัพท์เปนเพื่ดแห้งสิตายเรือจะคอยของคอย้เดียวนะลุงสุดเลยส่งเงินมาซื้อมันคือเพ่นเมื่อบ้านเมื่อน้ากับหายกว่ได้พี่น้องเลย เห็นดเห็นทอนกันสิไทยพี่ให้น่องมือก็นให้มาได้บวงาเขากดเข้าไปแล้วมันปุ่มปุ่มกบตัวนี้มันคือมือเขาจับ่าเ้มันเป็นดืดแล้วก็เด้งออกน้วเถื่อเข่าเข่ายังแอบยังกระบได้เลยแล้วแต่อารมณ์นานๆทีดอกว่าพีพอเข่าเลยมันโมเด้งออก่ะเนาะแต่ก่อนกับบริเป็นนี่ฮะกับเป็นเมื่อกี่มือนะก็ขอบุญทุนลายเด้อลูกเออให้ลูกหลานมาสาใดาก็คอให้ลายคืนกลับไปเป็นล้านเท่าหมื่นเท่าเด้อก ของสะพอนกับทีทายขีบอยู่ปัจจุบันก็ลุงมาเลยให้ของสะพอนหาโบนเมนเด้งซี่น่าโจโทรศัพท์จะเป็นยังนอทาซองปีกว่ามันมีปัญหาถูกรลายเลยเขาคอยผัดโบนเมนที่หอซัมซุงเก่าเป็นเลี้ยวมีเนาะพี่น้องราคาแปดพันกว่าบาทเลยอันนห้หมันภาพมันภาพบตรงกับเสียงเนาะบต้งกับบว่ามันล้วนมันเป็นภาพเคลื่อนไหวซาร้านก็มียังตบแทนเนาะลุงก็ได้กะตักิสิว่าจังได้ผูแลค่ะมิกี้ใหญ่ รู้จักความผั้หนีทรงสปีดพาไปกราบพี่บูบี้ยัง,ยอยงตอบแทนผนเลยน้องมันยังกระลาวยังกระลาวอะไรกะดีใจลายแล้วกะผมเอกพี่น้องเอฟซีสุขุมสุ坤น้ำเดอ้อที่เบิง YouTube ่งยูทูบใครยังที่้ลายกะสะสมไปน้องพี่น้องโบได้ครูเดือนกะสะสมไปเดเด็กละหน่อยกัยังดีขนะดกะกะบูบี้ผมเอกพี่น้องเอฟซีสุขุมสุ坤กะคือสีแห้งกว่าได้ยังอีกซ้ำพี่น้องกะที่สำคัญกะลุงอะไรนาะ ขอบคุณคุณลายลายขอบคุณขอบคุณลุงลายลายได้เยว้ากระไปก็ะไม้เนาะพี่น้องลูกหลานมาตลอดเนาะในทุกๆเรื่องกะโอเคเนาะวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไวาสนาะพี่น้องว้าไปไลฟ์กับวนไปว่อนมาพี่น้องเลยเกิดบะก้าวบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยเก่งเนาะพี่น้องกะดีใจลายแต่เซบิ๊กแกไม่ได้คิดดอกเซบิตกแคิดว่าบอกกับบวนการว่าเออว่ามันเป็นแบบนี้กับกับพยายามถ่ายน้องเบิ่นได้ปะคะคิดได้บันไดกับได้เลยฮะมันชิแบบว่า สี่หาขิที่พยายามสิถ่ายมันที่ได้ดอกลิบหนึ่งนะพี่น้องมันก็สีบแบบมีคลิปลงแบบนี้นะขนาดนี้เข้าลงคลิปอยู่กปนยังโซแฮงเลยนะเนาะเฮ้ยดีดๆไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องดีดๆก็บข้าวกล้องไง